เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบสามนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
กระทรวงสาธารณสุขเปิดไทม์ไลน์บุคลากรการแพทย์ป่วยรายที่เจ็ดยันยังพบการแพร่ระบาดในวงจำกัดค่ะ นายแพทย์โสภณ เอี่ยมสิริถาวรผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรคแถลงสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยประจำวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าวันนี้มีรายงานผู้ติดเชื้อในประเทศเพิ่มขึ้นหนึ่งรายเป็นหญิงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีในพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นการติดเชื้อในสถานกักกันทางเลือกไม่ใช่การติดเชื้อในโรงพยาบาลโดยพบเป็นการติดเชื้อในกลุ่มที่ใช้ชีวิตประจำวันร่วมกันแบบวงจำกัดซึ่งในส่วนของผู้ติดเชื้อรายที่เจ็ดเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่อยู่ในการกักกันและพักอาศัยอยู่กับผู้ป่วยรายที่หกรวมถึงมีประวัติเกี่ยวข้องกับผู้ป่วยรายที่สี่โดยได้รับการตรวจเชื้อครั้งแรกเมื่อวันที่แปดธันวาคมหลังได้ทำงานร่วมกับผู้ป่วยรายที่สี่เมื่อวันที่สี่ธันวาคมและอยู่ร่วมกับผู้ป่วยรายที่หกในวันที่ ห้าถึงเจ็ด ธันวาคมแต่ยังไม่พบเชื้อก่อนจะกักตัวในพื้นที่ของโรงพยาบาลระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด ธันวาคมและมีอาการเจ็บคอในวันที่ สิบสอง ธันวาคมจึงตรวจหาเชื้ออีกครั้งผลคือติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งนี้ยืนยันกรณีนี้ไม่พบผู้สัมผัสเสี่ยงสูงและความเสี่ยงยังคงอยู่แค่ในวงจำกัดนี้เท่านั้นค่ะ ด้านนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคเปิดเผยกรณีการวางแนวทางสำหรับการจัดแสดงดนตรีงานกาชาดและงานรื่นเริงในช่วงฤดูหนาวให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศหลังเกิดกรณีคอนเสิร์ตบิ๊กเมาน์เทนที่พบว่าเข้าข่ายการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ว่าการจัดแสดงดนตรีที่มีประชาชนเดินทางมาร่วมงานในจำนวนมากในช่วงขณะหนึ่งถือเป็นความเสี่ยงทั้งสิ้นขณะเดียวกันก็คงไม่สามารถสั่งให้ยุติหรือห้ามกิจกรรมที่เคยมีกันมาได้แต่ทั้งนี้ก็ควรยึดหลักการจัดงานในรูปแบบ New Normal ทั้งนี้ภาคเอกชนต้องให้ความร่วมมือกับภาครัฐในการเข้มงวดมาตรการต่างๆตามข้อกำหนดที่มีออกมาอย่างไรก็ตามในส่วนของการจัดงานลักษณะดังกล่าวหลังจากนี้ภาครัฐคงจะต้องมีการยกระดับเข้มงวดมาตรการนอกจากนี้ยังต้องอาศัยความร่วมมือจากทั้งสามฝ่ายคือรัฐเอกชนและประชาชนเพราะฉะนั้นในช่วงของปีใหม่นี้ต้องขอให้ทุกคนรักษากติกาเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ต่อไปค่ะ ต่อกันที่ปคม.ค่ะรวบหกต่างด้าวกัมพูชาลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะ ร้อยตำรวจเอกสราวุฒิสุดสวัสดิ์รองสารวัตรสอบสวนกองกำกับการสองกองบังคับการปคมและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมกันจับกุมบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองชาวกัมพูชาจำนวนหกรายจับกุมคนไทยที่นำพาบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองหนึ่งรายตรวจยึดรถยนต์กระบะของกลางหนึ่งคันบริเวณไร่ข้าวโพดตำบลทับพริกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วโดยตรวจค้นรถยนต์กระบี่ยี่ห้อขออภัยค่ะโดยตรวจค้นรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุสีดำทะเบียนกไก่งองูหกสามหกสระแก้วพบนายวัชรากรสารกิจอายุสามสิบสามปีสัญชาติไทยแสดงตัวเป็นผู้ขับขี่และพบชาวกัมพูชาห้ารายซึ่งไม่สามารถนำเอกสารการเดินทางมาแสดงได้และยอมรับว่าลักลอบลักลอบหลบหนีเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติเพื่อไปรับจ้างตัดอ้อยที่อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วสอบถามผู้ต้องหาชาวไทยรับว่าได้รับค่าจ้างในการขนแรงงานจำนวนแปดร้อยบาทต่อคนเพื่อนำไปส่งที่บริเวณตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้จับกุมผู้ต้องหาทั้งหกรายนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.คลองน้ำใสเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ ปิดท้ายกันที่ชวนชี้หากสภามีที่มาที่สุจริตก็จะได้รัฐบาลที่สุจริตพร้อมย้ำนะคะว่านานาชาติยอมรับระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวปาฐกถาในหัวข้อการความเหลื่อมล้ำในกระบวนการเลือกตั้งและให้โอกาสในทางการเมืองให้กับผู้พิการว่าถือเป็นเรื่องที่ดีที่การจัดการเลือกตั้งให้ความสำคัญกับผู้พิการในฐานะที่คนกลุ่มนี้ก็เป็นหนึ่งในพลเมืองของประเทศเพราะการเลือกตั้งเป็นหัวใจของประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับต่างๆที่กำหนดให้พลเมืองต้องมีส่วนทางการเมืองเพื่อให้ประชาธิปไตยเข้มแข็งเกิดการเมืองสุจริตแต่สิ่งสำคัญต้องทำให้การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นสุจริตเที่ยงธรรมไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงหากสภาผู้แทนราษฎรมาด้วยความสุจริตก็จะได้รัฐบาลที่มีความสุจริตด้วยเช่นกันอย่างไรก็ตามการเมืองเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับประเทศเรามาอย่างยาวนานภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแต่แม้ว่าการปกครองจะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยแต่การปกครองแบบนี้ก็ไม่เคยเกิดการทำร้ายประชาชนหรือทำให้ประเทศเสียหายในทางกลับกันทำให้ปัจจุบันนี้ประเทศไทยเป็นที่ยอมรับดังนั้นประเทศไทยจึงจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นระบอบประธานาธิบดีหรือระบอบสาธารณรัฐแต่อย่างใดพร้อมย้ำว่าการเมืองกับปัญหาเป็นของคู่กันแต่ทุกคนทุกฝ่ายต้องอยู่ภายใต้ของกฎหมายค่ะ จบการเสนอข่าว สิบสามนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.